อาจารย์ธนโชติครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ แนะนำตัวเองในฐานะนักเขียนให้รู้จักหน่อยครับ
ครับแนะนำตัวเองก่อนนะก็ ผมธนโชติ เกียรติณภัทรนะครับสอนหนังสืออยู่ที่ภาควิชาภาษาไทยและภาษาตะวันออกคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์ใน นิตยสารศิลปะวัฒนธรรมนะฮะคอลัมน์ที่มีชื่อว่าในวรรณคดีมีประวัติศาสตร์นะก็คือเราจะไม่เล่าวรรณคดีแบบ อาจจะไม่เป็นแบบทางภาษาไทยจ๋ามากเอาง่ายๆแต่ว่าเราจะนำประวัติศาสตร์ที่อยู่ในวรรณคดีเนี่ยมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับเพื่อจะให้เห็นถึงแนวคิดวิถีชีวิต
ได้ครับ
เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตครับ
ครับผมอาจารย์ครับหนังสือเล่มใหม่ชื่อยาวๆที่ชื่อแปลกๆอันเนี้ยอาจารย์พูดถึงหนังสือเล่มนี้นิดนึงครับผม
นะ ครับก็พระนั่งเกล้าไม่โปรดการละครแต่เป็นยุคทองของวรรณคดีนะฮะที่สนใจเรื่องพระนั่งเกล้าเนี่ยเพราะว่าแน่นอนเวลาเราอ่านประวัติของสุนทรภู่ แล้วก็เอาเป็นเวอร์ชั่นเก่าก่อนแล้วกันนะที่เขาบอกว่ารัชกาลที่3เนี่ยท่านไม่ค่อยโปรดสุนทรภู่ แล้วเราก็จะคิดกันไปว่าในยุคท่านเนี่ยไม่มีวรรณคดีเลย
อ๋อ
แต่ว่าโดยหลักแล้วคือในตัวของสุนทรภู่เองเนี่ยก็กลับมีผลงานที่เยอะใน รัชกาลนี้นะฮะแล้วก็ รัชกาลที่3เองเนี่ยในช่วงก่อนหน้าก่อนที่ท่านขึ้นครองราชย์ท่านก็พระราชนิพนธ์โอ้โหบทละครบ้างอะไรบ้างนะครับเยอะแยะไปหมดแล้วสุดท้ายมาท่านก็ทำเกี่ยวกับจารึกวัดโพซึ่งเป็นยุคทองของวรรณคดีวิชาการนะฮะที่เสนอขึ้นมาตรงนี้ก็เลยนำเอาเรื่องพวกนี้แหละครับมาเล่าใหม่นะฮะมาวิเคราะห์ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เสนอออกมาเป็นเล่มนี้ขึ้นมาครับ
เป็นบทความเชิงประวัติศาสตร์ไหมหรือว่าเป็นลักษณะงานวิชาการหรือเป็นยังไงอาจารย์ลองเล่าให้
ก็เป็นสารคดีแบบจะว่ากึ่งสารคดีกึ่งวิชาการเพราะว่าเรามีอ้างอิงให้เขาไปดูกันได้นะฮะตรงเนี้ย
ไปสาร มี ก็คือมีอ้างอิงมี paper ข้างท้ายบทความอะไรพวกนี้ใช่
ใช่ครับมีบอกว่าให้ไปตามดูได้ว่าข้อบางอันเนี่ยบางทีเราเอามาจากจดหมายเหตุบ้างพระราชพงศาวดารบ้างนะฮะก็เหมือนกับว่า ต้องใส่พวกนี้ไว้เพื่อให้เขาไปตามได้นะฮะแล้วก็จะบางทีเนี่ยในเล่มเนี่ยเราก็ใส่เป็นภาพเป็นภาพเก่าบ้างเป็นภาพจาก เอกสารต้นฉบับสมุดไทยบ้างอย่างเงี้ยนะฮะเอามาใส่ไว้
ก็คืออาจารย์ค้นคว้าเรื่องนี้มาโดยเฉพาะแล้วก็มาเรียบเรียงเป็นอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ก็คือดูมาโดยตลอด
ในส่วนตรงนี้แล้วยุคทองวรรณคดีของในสมเด็จพระนั่งเกล้าที่ดังๆที่นอกจากสุนทรภู่ยังมีอะไรอีกไหมอาจารย์ลองเล่าใน
ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของจารึกวัดโพเพราะเล่มนี้จะให้ภาพไปตรงนั้นเป็นหลักรัชกาลที่3ท่านก็แต่งพวกเพลงยาวพระราชปรารภอันนี้สำคัญมาก ก็ได้มีวิเคราะห์ไว้แบบเขาเรียกว่าวรรคต่อวรรคเลยว่าทำไมท่านถึงคิดอย่างนี้นะฮะเอามาใส่ไว้
อ่า อ่า
ก็วัดโพส่วนใหญ่เนี่ยที่บอกว่าเป็นวิชาการเพราะว่ามันเป็นลักษณะเป็นตำราแบบแผนของบ้านเมืองด้วยเช่นตำราฉันนะครับสุภาษิตต่างๆเกี่ยวกับการแพทย์ต่างๆซึ่งนำองค์ความรู้เดิมมาชำระใหม่ก็มีหรือแต่งใหม่ก็มีนะครับ
ก็คือไม่ได้พูดถึงสุนทรภู่อย่างเดียวแต่จริงๆเป็นวรรณคดีทั้งหมดเลยในยุคต้นรัตนโกสินทร์ใช่ไหมครับในส่วนตัวนี้
ใช่ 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 ใช่ใช่ครับใช่ ใช่
ได้ครับ
ฮะ
อ่านยากไหมครับถ้าคนไม่ได้แบบไม่ได้ศึกษาเรื่องวรรณคดีมาก่อน
ใช่ครับตรงนี้จะมีคนถามผมเยอะมากคือ ด้วยตัวสำนวนภาษาในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยค่อนข้างจะใกล้กับเราเราจะพออ่านได้นะเวลาเราอ่านวรรณคดีส่วนใหญ่ถ้าเราอ่านช่วงยุคยาต้นอย่างเงี้ยโอ้โหศัพท์มันจะแบบไกลตัวไปมันจะยากแต่อันเนี้ยใกล้ตัวพวกเราเราอ่านได้ประเด็นที่1นะฮะสองก็คือว่า พยายามอธิบาย นะฮะแล้วก็ บางมุมเนี่ยถ้าแอบแปล ข้อความจากวรรณคดีพวกนั้นไว้ได้เราก็จะมีอธิบายไว้ให้อยู่
ก็คือหมายถึงว่าเราแปลเป็นภาษาปัจจุบันให้อ่านด้วยจากภาษาโบราณ
นะฮะ แล้วก็ใช่แล้วก็เอามายกเป็นตัวอย่างประกอบกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์หรือประเด็นทางประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยดังนั้น เรื่องของอุปสรรคในการอ่านวรรณคดีเนี่ย หมดเลยคิดว่าไม่หมายถึงหมดไปเลยนะฮะไม่มีเกิดขึ้นในเล่มนี้นะครับ
หมดเลย มีความเป็นไปได้ไหมว่าเล่มมันจะเป็นไกด์บุ๊กสำหรับวรรณคดีหมายความว่าคนอ่านเล่มนี้แล้วเกิดไปสนใจเรื่องราววรรณคดีที่ไม่เคยรู้จักแล้วมีอยู่ในนี้แล้วก็ไปตามอ่านฉบับจริง
ก็ได้ครับก็ได้ฮะ
เหมือนหนังสือฝรั่งที่เขาเขียนอะไร
ได้ครับได้ครับเพราะว่าอันนี้เราเอาเขาเรียกว่าเป็นประเด็นทางประวัติศาสตร์ขึ้นมาแต่ถ้าใครอยากอ่านอย่างที่บอกฮะอยากอ่านเต็มๆหรืออะไรก็ไปดูได้ในหนังสืออ้างอิงต่างๆซึ่งทุกวันนี้วรรณคดีเนี่ยก็บางเล่มนะฮะบางเล่ม ก็มีให้ดาวน์โหลดมีอะไรของกรมศิลป์อันนี้ก็มีอยู่นะครับ
ได้ครับอาจารย์ครับฝากหนังสือนิดนึงในงานซื้อที่ไหนแล้วก็หลังจากงานซื้อที่ไหนครับอันนี้พิมพ์กับใคร
ครับ ครับ ครับครับหนังสือเรื่องพระนั่งเกล้าไม่โปรดการละครแต่เป็นยุคทองของวรรณคดีนะฮะชื่ออาจจะยาวนะครับแล้วก็มีความย้อนแย้งชวนให้เขาเรียกว่าติดตามค้นหานะฮะสามารถมาซื้อได้ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับ มีนาคม ถึงเมษาเนี่ยใช่ไหมตอนนี้เมษาถึงวันที่8เมษายนนะครับตอนนี้
ถึงวันที่ 8 วันที่ 8 J02
สามารถมาได้ที่สำนักพิมพ์มติชน J02
ครับ
นะครับแล้วเมื่อ พ้นจากวันที่8ไปแล้วนะครับก็สามารถหาซื้อได้ใน เว็บไซต์นะครับของสำนักพิมพ์มติชน
แล้วก็ร้านหนังสือทั่วไปเลย
นะฮะ แล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับก็มีหนังสือเล่มนี้อยู่ครับฝากไว้ด้วยครับพระนั่งเกล้าไม่โปรดการละครแต่เป็นยุคทองของวรรณคดีครับ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ